<laughs> อาจารย์คลิกก็ทำเหมือนกันนะเช็ดบัตรยังไงข้อวัดยังไง
อืม
ขอโอกาสนะครับกัลยาณมิตร ทุกท่านนะครับนี่สำหรับวัดป่านะครับ สาวกของพระศาสดานะครับ การล้างบาตรและเช็ดบาตร จะไม่มีไม่มีน้ำเลยนะครับเช็ดแบบแห้งเลยนะครับ อันนี้ก็ แก้วนะครับแก้วน้ำก็เช็ด แห้ง เงาเลยนะครับ แล้วก็ช้อนนะครับ แล้วก็ฝาบาตร โยมใหญ่ก็ศรัทธาคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ ทุกวันพระก็จะมาที่สวนธรรมนะครับ มาฟัง ธรรมนะครับของพระศาสดานะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ขออนุโมทนาสาธุนะครับ
นี่เราเรา
ขอโอกาสครับพระเต
เราทำสายบาตรให้มันให้มันถูกแดด ให้ถูกแดดเพราะว่าเวลาไปบิณฑบาตมามันอาจจะมีเหงื่อมีอะไรมันอาจจะชื้น อ่าแต่ถ้าเรา
ทำได้กี่วันยมใหญ่นะ
อ่าทำอย่างนี้อ่ามันจะแห้งมันจะแห้งมันจะไม่ไม่ขึ้นรา
กี่วัน ยมใหญ่ทำกี่วันอยู่
สายบาตรจะไม่ขึ้นรา แล้วก็พระพุทธเจ้าบัญญัติให้ให้ตากตากพอประมาณ อ่าแห้งก็เก็บได้ อ่ามีช้อนมี มีช้อนมีเอ่อ โจกแก้ว อันนี้เป็นของส่วนตัวเลย
ครับ
ของส่วนตัวเก็บไว้
ครับขออนุโมทนาสาธุสาธุสาธุนะครับ ครับ